เดินไฟเผา จนเป็น เป่า
เมื่อ กายาตนตัวของพ่อนอนตก มา ฮอดมือนี้ คุณแม่หลักพร้อมด้วยลูกพร้อมด้วยหลานนึกตั้งกองบุญกองใหญ่ๆเหลือใจ เด้อ บ่มีลาง ของคุณพ่อ
โอ้ย นั่นเลือนแต่เพียงโกนกระดูกน้อเท่านั้นเท่านั้น
โอ้ เมีย แต่รูปภาพเจ้า เหลือแต่ เพียงโกดกระดูกนอตอนนั้นขั้นเอาไว้ถ่ายเฮ็ดบุญ
ที่เล่นเดินตั้งแต่กี่ ยาม เจ้าอยู่ และเป็นคน คอยจะเว้า อยู่อ้อมอ้อ
ลง และลาน วันโมญาติพี่น้องได้เชียงทาง บ่ห่างไกล
โอ้ยย้อนถอยหลัง ลงไปตั้งแต่กี้
20 ปี 30 ปีน้อพอสวัสดิ์นอการดำเนินชีวิตบ่สำบายคือเดี๋ยวนี้ บัดว่าลูกและเต้า คุณห่างคุณนี้ได้นอนเฮือนหลังใหญ่แล้ว โอ้ ย พ่อนั้น มาตายก่อนอ่อนสอนเด็ก คิดเห็นตั้งแต่จี20 ปี 30 ปีการดำเนินชีวิตบ่สำบาย เดี๋ยวนี้ ย่านหลายเด้อหัวใจพ่อหัวใจแม่คุณแม่หลักก็คือกัน อยู่น้ำพอสวัสดิ์ย่านลูกชายเกิดขึ้นมาย่านลูกสาวเกิดขึ้นมาบ่ พออยู่บ่พอกิน แม่นไปไฮ่ไปนาจังซี่ เอาลูกใส่หาบกะตา โอ้ เอาลูกหาบใส่แอว ลงไปไฮ่ไปนานำ ลูกฮ้องไห้ดอกยามค่ำ พ่ออุ้มฮ้อนจนเหมิดแฮง ลูกฮ้องไห้ยามมื้อแลง โอ้ ลูกฮ้อนจนแขน
ลูกฮ้องไห้ยามกลางเว็น แม่นอยู่กลางงานนอน ต้นโพธิ์นอน ต้นโพธิ์นั้นกะฟ้าวเล
ใส่ก้อนขี้ไถ กลางงานนาดอกแก่นแก่น แสนสิเจ็บปวดร้าว แต่หากว่าหัวใจพ่อพูดเพื่อเลี้ยงลูกเต้า บ่เคยเว้าสิกล่าวทวง โอ้ โอ้
เวรเอ้ยเวร ต้องจำจาก ไฉนเลยจึงต้องพรากจากกันนี้
ลูกและหลานต้องคืนผมตรมชีวิตในชาตินี้ ขอลาก่อนนับพ้องจากอย่าอะไร
ให้พ่อจงไปดี มีความสุข
ดวงวิญญาณอย่าห่วงแม่ห่วงเมีย อย่าห่วงลูก อย่าห่วงหลาน ผูกพันหา ดวง วิญญาณ จงเคย สู่สวงสวรรค์ชั้นเท วาอย่าอะไรอย่าอาวรณ์ให้ ร้อน ใจ
โอ้ นอสายใจแก้ว ละดวงวิญญาณของพ่อนั้น อย่าได้ห่วง
สาธุเด้อดวงวิญญาณคุณพ่อสวัสดิ์ศรีนาคเอ๋ยในเมื่อนี้สิอยู่ใสกะตามทอนอยู่ตามภูตามผาอยู่ตามดาวตามธงตามให้หน้าป่าสาแม่นไปแท่ทินใด ในยินเสียงหัวใจคุณแม่หลักบัวงามเอิญ หัวใจลูกสาวสุดที่รักเอิญลูกชายสุดที่รักเอิญหลานเอิญสะใภ้เคยเอิญวิญญาณเจ้าให้ด่วนคืนเด้อน้ำเพียงคอกะให้ยังมาหาแม่หลักจากข้าวเนี่ยเด้อ น้ำเพียงฟังให้พอลอยมาหาลูกจากข้าวเนี่ยเด้อพอเด้อกินข้าวผีให้เจ้าหากสูบยาผีกะให้คายนงผ้าผีให้ถอดออกในตอนนี้ให้มาได้ทองเป่าๆให้พ่อมากินข้าวใบไข่กับปลาให้พ่อมานงผ้าผืนใหม่ผืนงามให้พ่อมากินข้าวผ้าเวียนลูกและหลานเพื่อนได้แต่งมีทั้งป้าปิ่นปิงประสงค์จำเจียวบองกินอิ่มแล้ว อย่าทันไปอย่าทันเมื่อตื่นมืออื่นเศร้าพระคุณเจ้าเข้ามาตักบาตรรับทักษิณาทาน เอาอัฐิไปวัดบรรจุโกฏและถาดกรวดน้ำเหนือพื้นปัตตภีอีกพระเมธรณีรับไว้เป็นสักขีพยานดวงวิญญาณพ่อสวัสดิ์ศรีนาคจังให้พรลูกหลานญาติพี่น้องแล้วเมื่อขึ้นสู่สวรรค์เด้อ เอิ้นเอาอีพ่อสวัสดิ์นำกันเด้อบัดนี้เด้อเอาฝ่ายขึ้นพาดขึ้นว่างกับคอมือพระคุณเจ้าพาดเอาว่างเอาเด้อลั่นคองเป็นสัทธสัญญาณรับดวงวิญญาณคุณพ่อสวัสดิ์ศรีนาคเด้อ นี่ บัดนี้
ทูลสา ธุ ละสารทุนดู ย เทมผู้อยู่ นอฝากฟ้า จงมาซอยเป็นสักขี
พระเม ธรณีผู้มีฤทธิ์ให้ซอยเป็นพยานด้วย เวลานี้ ลง ของวิ่ง วาน เอิน ดวงวิญญาณคุณพ่อสวัสดิ์ศรีนาคมารับบุญ รับกุศลจากลูกหลานญาติพี่น้อง ในตอน นี้ โอ้ย สามสาง ก่อน ว่า มา หา เด้อ
ว่ามา เดิน ฟังแล้ว ฟัง
เจ ตนาดอกความหวัง ที่คุณเมียหลักบัวงามพร้อมด้วยลูกอันเลลาน เพื่อนประสงค์ขันให้เจ้า มาเอา ทอน
อยู่โดนนั่นลันเดอ
ว่า มา หา เด้อ
ย นั่นเด้อ
นี่ ลานเดินจังว่าในตอนนี้เสียง ห้องดังดอกวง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  โอ้ เสียง ห้องดังดอกวงวงเพื่อจังดวงวิญญาณคุณพ่อสวัสดิ์ศรีนาคนั้น เพื่อนได้ลวงเข้ามาถึง
นั่นคือ จังคนเข่งโลกท่านทั่วกายลานน้อย
ท่านลอยดวงวิญญาณคุณพ่อสวัสดิ์ศรีนาคคงสิได้รับการเปิด ทาง จากเจ้ากรุงพาลี พระภูมิชัยมงคล ประจำเฮือนท่านหลังนี้จริงจังว่าสาธุสาธุสาธุเรื่องด้วยอานุภาพการสร้างน้ำดอกทำบุญ เมื่อได้ตักบาตรแล้ว เอาอัฐิ บรรจุโกดและธาตุกวดน้ำเนื้อพื้นปัทภี อีกพระเม ธรณีรับไว้เป็นสักขี พยานบุญกุศลดอกทั้งหลาย
ลันขอจงยกดวงวิญญาณ
คุ ณพ่อสวัสดิ์ศรีนา
สุ
ค
นสวรรค์ยังยอดเยี่ยม พ้นเด้อ เจ้า
สวรรค์นั่นละดือ หอบ โอ้ โอ้ โอ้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  โอ้ เอ โอ้ โอ้ นั่นเด้อ
ลันเดอ จังว่าในตอนนี้